รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับสามเทวดาราชาโชคพฤหัสอาทิตย์ศุกร์ ลงนามสัญญาก้าวหน้ากิจการครับผมครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับแม้ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับผมว่าหลายคนถอดใจกันเลยทีเดียวนะครับแม้รู้สึกว่าโอ้ทำไมเวลาเราทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะนะครับดูเหมือนมันไม่ก้าวหน้าเอาเลยนะฮะแถมเหมือนจะมีถอยหลังนิดๆด้วยซ้ำไปนะครับโอ้เล่นเอาท้ออกท้อใจนะครับครับจังหวะที่ดาวการงานนะครับผมนะฮะเข้าสู่ภพอรินะครับย่อมต้องเจอปัญหานะครับแต่ตราบใดก็ตามนะฮะที่คุณยังไม่หยุดนิ่งตราบใดก็ตามที่คุณยังคงเดินหน้าตราบใดก็ตามที่คุณยังใช้สติปัญญานะครับพยายามแก้ไขปัญหารับฟังข้อมูลดีๆรับฟังคำแนะนำดีๆแล้วเราก็ผมเชื่อนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับไปเป็นเรื่องที่ครับเป็นธรรมดาครับยามที่ดาวนะครับเดินเข้าภพเสียนะครับย่อมมีผลบ้างนะครับย่อมมีผลบ้างแต่คือมันก็ไม่ได้ทำให้เขาเรียกว่าไงอะถ้าเรารู้จักใช้นะครับอุปสรรคต่างๆเนี่ยให้เป็นประโยชน์บางทีมันติดเนี่ยมันติดเพราะเราอาจจะยังคิดอะไรเนี่ยไม่ท่วนทีคิดอะไรในแบบที่เรียกได้ว่าเดิมๆนะครับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะครับพอเปลี่ยนมุมมองความคิดแก้ไขนะครับปรับปรุงนะครับผมเชื่อได้เลยนะครับว่าในจังหวะที่ดาวนั้นเนี่ยกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกลับมาอยู่ในสถานะที่ดีแล้วแล้วก็จะเป็นตัวส่งเสริมเป็นอย่างมากนะครับในจังหวะนั้นก็คือจังหวะนี้แหละครับผมนะจังหวะนี้แหละครับจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าความเป็นราชาโชคทั้งสามเนี่ยนะฮะของดาวพฤหัสอาทิตย์ศุกร์นะครับร่วมมือกันนะครับเรื่องเก่าที่เราทำมาเรื่องเดิมที่เราทำอยู่นะครับนะและก็สิ่งใดก็ตามที่เรายัง ตั้งใจทำต่อไปเนี่ยจะประสบผลจังหวะพฤหัสมาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับสิบสองปีมาทีดังนั้นเนี่ยเวลาที่พฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมันคุมทั้งกระดานเลยนะอาจจะว่าไปเหมือนกับตรงนี้คุมทั้งกระดานดวงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเจริญงอกงามนะครับของสิ่งรอบตัวเราหรือแม้แต่ตัวเราก็เถอะนะครับฮะพฤหัสตรงนี้เนี่ยจะให้ผลมากนะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งใดก็ตามที่เราทำสำเร็จในช่วงนี้เนี่ยนะฮะ ทำได้ในช่วงนี้นะฮะอย่าเพิ่งถอยในช่วงนี้เนี่ยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าจะอยู่กับเราเนี่ยเป็นหลักปีนะฮะเป็นหลักปีไม่ใช่เป็นหลักเดือนเพราะบางทีเนี่ยดาวย่อยๆเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเออเวลาเดินมาดีก็ให้ผลดีแต่มันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในจังหวัดตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันมีทั้งดาวใหญ่ดาวย่อยดาวที่เดินเป็นเดือนดาวที่เดินเป็นปีเนี่ยมารวมกันดังนั้นเนี่ย เวลาดีเนี่ยของเรื่องราวเนี่ยมันดีเป็นหลักปี ถ้าเกิดเราตั้งใจดีๆพื้นฐานชะตาของตัวท่านเองก็ดีอยู่แล้วด้วยนะฮะในจังหวะที่เรียกได้ว่า มันฟ้าส่งดินเสริมเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันจะไปไกล ไปไกลกว่าที่ตัวท่านคิดมากนะครับแล้วก็เรื่องสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยสำคัญเนี่ยถ้าเราดูตามภพเนี่ยเรื่องการลงนามในสัญญาต่างๆที่ท่านโอ้โหอยากจะทำแล้วอยากจะให้มันได้ผลอยากให้มันดีจะเป็นจังหวะนี้แหละครับคู่สัญญาของท่านนะครับคนที่ท่านต้องการที่จะร่วมลงมือร่วมลงนามไม่ว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างแค่เช่าซื้อหรือเรื่องใหญ่ๆอย่างการร่วมกิจการกันอะไรทำนองนี้นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องที่เป็นจังหวะที่เกิดการส่งผลนะครับมันจะทำให้เกิดการร่วมไม้ร่วมมือเกิดความก้าวหน้าในกิจการงานอะไรต่างๆที่ท่านเนี่ยได้ใช้เวลาเนี่ยเดินทางเพาะบ่มมาเป็นเวลานานแล้วชาวลัคนาราศีมังกรบอกได้เลยครับเวลาทำอะไรไม่ใช่พวกฉาบฉวยนะครับไม่ใช่พวกฉาบฉวยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำมาเนี่ยล้วนแล้วแต่คิดกันมาเนี่ยเป็นหลักปีนะฮะหลายๆเรื่องนะฮะสุทูซีทำมาอดทนมาใครพูดบอกว่ายังไงอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ถอยง่ายๆเพราะตัวท่านเป็นคนมองการไกลแล้วก็มองเห็นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นและโอกาสที่มันจะเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราได้รับผลดีนะครับดังนั้นเนี่ย เวลานั้นคือเวลานี้เวลานี้เป็นเวลาที่ เทวดาแห่งราชาโชคทั้งสามเนี่ย ได้มา สถิตลงตรงนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัว ยังไงฟ้าส่งดินเสริมเทวดาช่วย ทุกท่านจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ผมเองก็ขอเอาใจช่วยทุกๆท่านครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนครับเรื่องราวอะไรต่างๆจะเป็นไปมากมายนะครับในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้ดีครับจังหวะนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับทำให้เต็มที่ขอประสบความสำเร็จมากๆนะครับชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน